สวัสดีค่ะพี่น้องช่องปาโก้ลำเพลิน
บ้านณรงค์
ลำเพลิน Official นะคะ
บ้านณรงค์
มาฮอดแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังสิเลี้ยวเข้าไป วัด หลวงสาขาของหลวงปู่เสือค่ะพี่น้อง
อีกสี่กิโล
เลี้ยวเข้าไปบ่
อีกสิลงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายขึ้นว่า
ตอนนี้กำลังงมทางเข้าไปอยู่พี่น้อง บ้านนรงค์บ่แม่นเดียวเนี่ยบ่พ่อใหญ่
บ้านณรงค์
มันได้ไป
เลี้ยวหน้าไปแล้ว เลี้ยวซ้ายแล้ว เลี้ยวเลี้ยวนี่
นี่บ่
เลี้ยวเลี้ยว
อ่ะ ไปสถานีตำรวจโรงพยาบาลเบิดอ่ะพี่น้อง
เพื่อนณรงค์
อำเภอศรีนรงค์
โอ้มาแล้วทีมงานเนาะ
มาแล้ว
เดี๋ยวให้เขาเข้าไปก่อนให้เขาไปก่อน
ทีมงานสามขั้นพี่น้องตามก้นมาแล้ว เกือบเฮาบ่ลงกันเลย
บ่ลงขาเลย
เฮาบ่ลงกันเลย เอ้าพี่น้อง คาแรคเตอร์บ่ลงกันเลย ถนนก็เริ่มตีบเข้ามาแล้วพี่น้อง แต่ก็ไปได้ค่ะพี่น้องเอ้า ก็เจริญชุมชนก็เจริญอยู่เด้อค่ะพี่น้องออกเข้ามา ร้านค้าร้านขายหลายอยู่
เมื่อกี้เขาว่าดีก็สิมาออกทางแคบๆนี้เมื่อกี้
บ่ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่แล้ว
ร้านค้าร้านขายก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง วัดสาขาหลวงปู่เสือค่ะพี่น้อง วัดโกฏสุขสำราญบ่
หกล้อไปก่อน คือบ่มาล่ะ หกล้อก็บ่อยากมาอยากได้น้ำกรดรถบัสอีกแล้วบัดนี้
เออเอาหกล้ออยากได้น้ำกรดรถบัสค่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่ง เห็นทุ่งแล้วเด้นี่พี่พ่อใหญ่ บ่บ่พ่อใหญ่บ่แม่นเลี้ยวนี่บ่
แม่นเรื่อง
พ่อใหญ่อย่าลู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 ป้ายอยู่นี่
อืม ป้ายอยู่นี่บ่เป็นไง
นี่วัดพระโกศสุขสำราญ
แม่นบ่
อืม
โอ้ว่ายน้ำมีรถไปแล้วเด้
อืม
ว่ารถผู้ใด ไทยรัฐบ่ มีรถพ่อใหญ่
รัด
รัฐบ่ไปแล้ว
วัดกลางล่ะ วัดกลางศรีนรงค์ เขาไปอีกเจ็ดกิโล
อีกสามกิโล สามกิโล
อ่าอีกสามกิโลค่ะพี่น้อง นั่นเด้รถน้ำแข็งนี่เด้
จักนาที จักนาที
สามนาที
เอาจะได้ฮอดสครับรอหน่อย
เบาๆเบาๆเบาๆบ่แม่นตรงนี้บ่ อันนี้บ่เรียกเลี้ยวเขาว่าตรงไปเรื่อยๆบ่
ไหน ยังไปเรื่อยๆอยู่ ยังไปเรื่อยๆอยู่เด้
รถก่อนเดชที่เขามาก่อนนี่
บ่รถน้ำแข็งนี่บ่
มีน้ำแข็งเออ
โอ้ว่ามันรถแอร์พญารัตมารถหวานเย็น รถพญารัตเย็นแห้งเนี่ย น้ำยอดโคกอยู่
รถหวานเย็นบ่ <laughs> ลูกลูกลูกลงมาก็เป็นไอติมเลย <laughs> เออ อีกสามกิโลห้ามแซงทางแคบเพิ่นว่า ทางแคบแล้วก็ทางโค้งนำจ้ะ เบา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  เบาเบา ตอนนี้รถหกล้ออยากแล่นนำก้นรถบัสค่ะพี่น้อง
เอารถรถบัสให้รถบัสเป็นรถ จี พี เอส แล้ว
เอา ไปเบิ่งพี่น้องสิไปจั่งใด สิล่วงก็สิเลยอีกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ญาติเยอะญาติพารถหกล้อลวงอยู่นี่
<laughs>
อีกสอง กิโล
แสดงว่าเล่นอยู่ตัวอำเภอเด้เพราะโรงพยาบาลก็อยู่นี่ เล่นตัวอำเภอศรีณรงค์เลยเด้นี่ แม่นบ่พ่อใหญ่
บ่แม่นบ่ฮู้แล้วคุณยายโมโกเฮาก็เคยมานี่ล่ะ ขอบคุณยาย
ว่า เดี๋ยวนี้วัดบ่พ่อใหญ่อันนี้โรงพยาบาลแล้วเดะนี่
โอ้โรงพยาบาลอะไรยังไงเล่นอยู่โรงพยาบาล
เออโรงพยาบาลก็สิเป็นวัด
เขาเล่นอยู่วัดด้วย
แสดงว่าวัดประจำอำเภอเด้ว่าสองกิโลนี่
กิโล
เป็นในอำเภอนั่นแหละศรีณรงค์นี่ล่ะ
ตอนนี้นั่งไปกับสิริอยู่ ที่ว่าการอำเภอแล้วเนี่ย
เออที่ว่าการจากโรงพยาบาลมาที่ว่าการว่าซั่นพี่น้องตอนนี้ ไปเรื่อยๆก่อน
กิโลหนึงมันสิเบิดคลิปก่อนมาแล้วคุณยายสต็อปก่อน
บ่บ่ตอนนี้ห้านาที กิโลหนึ่งอันนี้สถานีตำรวจนี่มันบ่
หืม
สังกะสี
สังกะสีเฮ็ดหยังล่ะ
อักสังกะสีนี่วัดพระโกศนี่นี่เบาๆเบาๆ
หือ นี่บ่เขานี่บ่
อ่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วสนามที่จะทำการแสดง เลี้ยวเข้ามองนี้มองเดียว โอ้ ก็ให้เขา เขานี้บ่เนาะ
สายไฟมันเข้าได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ตัวเขาจึงเขาได้
สิได้จอดนี่บ่ล่ะ
จังว่าติล่ะ ว่าน่าได้จอดนะ
มันแคบแฮงเนาะ
อืม
ลม
ฮะ
ลมเบิด
บ่น่าได้จอดนี่เนาะพ่อใหญ่ เราอยากเข้ามาเฮ็ดหยัง อ่ะเข้ามาในสนามแล้วพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใด จอดเอาลมเอาแล้งก่อน
ใส่โฮมไว้ก่อน
อ่ะ สนามจะทำการแสดงมื้อนี้ค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเราสิได้จอดในนี้บ่หรือจั่งใด รอเบิ่ง รอคำสั่ง รอคำสั่งก่อน อ่ะฮอดจอดถึงไหนหนึ่งคันพี่น้อง รถปาโก้ มาถึงแล้ว มาถึงกะลวง มาถึงกะลวง <laughs> ฮะ ก็ยังว่าอยู่ว่ามันตรงนี้ ตรงนี้สนามสังกะสีก็ยังว่าสังกะสี
เห็นสังกะสี ปักเลยเด้อ
อ่ะพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้ว ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดี